ทีม ที ศูนย์เก้า รู้ยา รู้ใจ ระบบรับยามาตามนัด ผู้นำเสนอโดย คุณวาสนันท์พลไพลินเภสัชกรจากโรงพยาบาลศรีธัญญาครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้นำเสนอจากโรงพยาบาลศรีธัญญา
สวัสดีทุกท่านค่ะ ทุกท่านคะ ลองมองไปที่ภาพด้านหลังค่ะ ขอความอนุญาตดูภาพทางด้านหลังสักนิดนึงค่ะ เห็นภาพทางด้านหลังใช่ไหมคะ ทุกท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับภาพเหล่านี้ รู้สึกยังไงบ้าง แน่นอนค่ะ ทุกคนจะต้องมีความรู้สึกแรกเลย มันเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอ ทำไมมันถึงเกิดอีกแล้วนะ เหตุการณ์เหล่านี้ค่ะ มันทำให้เรารู้สึกกังวลใจถูกต้องไหมคะ รู้สึกหดหู่ใจ รู้สึกว่าอะไรคะ รู้สึกว่าตนเองไม่ปลอดภัย กลัวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยด้วยเช่นกัน ถูกต้องไหมคะ ค่ะ ทีนี้ค่ะ ทาง เพราะสาเหตุใดคะ เพราะเหตุใดผู้ป่วยจิตเวชเหล่านี้ถึงได้ปล่อยให้เกิดปัญหาขาดยาขึ้น เคยมีการสงสัยไหมคะ ทีมเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ได้ทำการรวบรวมข้อมูลสำรวจปัญหาว่าผู้ป่วยจิตเวชภายในโรงพยาบาลศรีธัญญานั้น เพราะเหตุใดเขาถึงขาดยาหรือไม่มารับยาตามนัดค่ะ นะคะ ผลจากการสำรวจและรวบรวมข้อมูลจากผู้ป่วยทั้งหมดที่ขาดยามานะคะ ผลปรากฏว่าพบว่าสาเหตุส่วนใหญ่เป็นอันดับที่หนึ่งเลย ทุกคนทราบไหมคะว่าคืออะไร อยากทราบไหมคะ อยากทราบแน่นอนค่ะ อันดับแรกเลยก็คือเขากินยาไปแล้ว และเขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อาการสัก สามสี่ เดือนดีขึ้นตามลำดับ แต่ว่าทำไมคะ ดีขึ้นแล้วไม่รู้ต้องทำไงก็หยุดยาไปค่ะ ต่อมานะคะ ในอีกสาเหตุหนึ่งเขาดีขึ้นค่ะ เขากินยาแล้วเขาดีขึ้น แต่ทีนี้กลัวค่ะ กลัวคนอื่นรู้ว่าฉันกินยาโรงพยาบาลศรีธัญญาอยู่ ก็ทิ้งไปค่ะ ไม่กินฉีกฉลากหน้าซองไปบ้าง ฉีกวิธีกินยาบ้าง สุดท้ายก็ขาดจากการรักษา ก็กลายเป็นอาการแบบภาพด้านหลังที่ทุกท่านเห็นนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีผู้ป่วยบางส่วน เขาก็ยังคงกินยาค่ะ กินยาแต่ว่าอันนี้เป็นปัญหาที่พวกเราสามารถช่วยกันจัดการได้ ปัญหาที่เขากินยาอยู่ แต่ ทำไมคะเขาเกิดอาการข้างเคียงจากการใช้ยา อาการข้างเคียงจากการใช้ยาหรือที่เราเรียกกันว่าอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาถ้าเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์แน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าอาการข้างเคียงจากการใช้ยาจิตเวชมีอะไรบ้างง่วงซึมเซสั่นสับสนตัวเกร็งลิ้นแข็งน้ำลายไหลเคลื่อนไหวช้าทุกคนจะปล่อยปละละเลยกับอาการข้างเคียงต่างๆเหล่านี้เพราะคิดว่ามันเป็นอาการธรรมดาที่ ทุกคนผู้ป่วยทุกคนได้รับยาและก็ต้องเจอถูกต้องไหมคะ หากเราลองหลับตานึกภาพนะคะว่าง่วงนอนหากง่วงนอนในเวลากลางคืนมันคงจะดีถูกต้องไหมคะ แต่ถ้า เราวันนี้พรุ่งนี้จะเตรียมสอบค่ะ เตรียมสอบเข้ามหาลัยเราดันง่วงในเวลาขณะทำข้อสอบ หรือว่า เรา เขาง่วงในกระหลังที่เขาขับลูกตัวเล็กๆไปส่งที่โรงเรียน หรือว่าเขาง่วงในระหว่างที่เขากำลังขับรถบรรทุกเพื่อหาเลี้ยงชีพที่ดูแลครอบครัวที่รอเขาอยู่อีก สี่ห้า คนที่บ้านทุกท่านลองคิดดูสิคะว่า ภาพมันจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วค่ะผู้ป่วยเหล่านั้นนะคะเขาไม่รู้จะจัดการยังไงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาการต่างๆเหล่านั้นมันเกิดจากยาจริงหรือเปล่าเขาก็เริ่มเริ่มพยายามที่จะเอายาหรือหยุดยาเองค่ะเมื่อหยุดยาปุ๊บอาการต่างๆที่เขาสงสัยว่ามันเกี่ยวกับยานั้น มันเริ่มดีขึ้นเขาก็เลยขาดจากการรักษาไป ทุกท่านพอเห็นปัญหาอะไรใช่ไหมคะว่าปัญหาที่ผู้ป่วยจิตเวชขาดยาเลยส่วนใหญ่มันมีความเกี่ยวข้องกับการใช้ยาจิตเวชค่อนข้างสูงค่ะ และพวกเราล่ะคะเป็นบุคลากรทางการแพทย์จะมีหน้าที่ช่วยเหลือหรือดูแลพวกคนพวกเขาเหล่านั้นให้อยู่ในระบบได้อย่างไร ถ้าเราปล่อยปละละเลยเขาเราคงยังได้เห็นภาพอย่างด้านหลังอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมาเกิดภาพแบบนี้ในทุกๆวันแน่นอนค่ะ ค่ะทีนี้ขออนุญาตพูดที่เรื่องของบุคลากรบ้างนะคะเขาบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะประชากรไทยในประเทศนะคะทั่วโลกทั่วประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ที่ หกสิบหก ล้านคนนะคะในขณะที่สัดส่วนประชากรสุขภาพจิตเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านคนเรายังอาจนึกภาพไม่เห็นใช่ไหมคะว่า สองจุดห้า ล้านคนเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนยังนึกภาพไม่ออกเราลองนึกภาพดูนะคะว่าถ้าจำนวนผู้ป่วยจิตเวชทั้งหมดเทียบเท่ากับจำนวนของประชากรที่อาศัยอยู่ในที่ไหนคะนครราชสีมาบ้านเราหรือโคราชนี่แหละเราอาจจะเห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมคะว่าเออมันเยอะมากขึ้นเนาะในขณะที่ บุคลากรทางการแพทย์เองค่ะไม่ว่าจะเป็นจิตแพทย์นะคะ รวมไปถึง เภสัชกรที่ให้บริการทางด้านจิตเวชค่ะ ถ้าพูดกันง่ายๆเลยก็ หนึ่งคนหนึ่งบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยให้บริการประชากรที่ป่วยทางจิตเวชเนี่ยหนึ่งแสน หนึ่งแสนคน ดังนั้นค่ะมันเลยเป็นจุดหรือท้าทายของทีมว่าทีมของเราจะทำอย่างไรที่คนที่เท่าเดิมแต่ให้ได้งานคุณภาพและให้ประชาชนนั้นอยู่ในระบบการรักษาอยู่ด้วยยาอย่างต่อเนื่องและยาวนานในระบบการรักษาค่ะ สุดท้ายค่ะเราก็มานั่งค้นหาระบบบริการภายในโรงพยาบาลของเรา ซึ่งเราค้นพบว่าด้วยกำลังทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด แต่เราจะทำยังไงให้ได้งานที่มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะเราก็เลยคิดว่าจุดสุดท้ายของการให้บริการที่ผู้ป่วยรับยานั่นคือเภสัชกรค่ะจะทำหน้าที่ให้ความรู้เรื่องยาวิธีการจัดการเรื่องยาแล้วก็แก้ไขปัญหาอาการข้างเคียงเบื้องต้นที่เกิดจากยานะคะให้ความรู้พื้นฐานเมื่อเขาเกิดปัญหาและเขาจะจัดการยังไงรวมไปถึงการดูแลทักษะการดูแลกับญาติด้วยนะคะภายหลังค่ะผลจากการดำเนินงานค่ะพบว่าผู้ป่วยนะคะที่เราได้ร่วมทำกันมาในเรื่องของการพัฒนาระบบบริการนี้ค่ะพบว่าถ้าเทียบกันง่ายๆเลยในคนไข้สิบคนค่ะเราติดตามไปหลังจากให้คำปรึกษาในเรื่อง เรื่องยานะคะปัญหาที่เกิดจากการใช้ยาในผู้ป่วยนะคะพบว่าผู้ป่วยในสิบคนเนี่ยเก้าคนนะคะเราติดตามไปถึงหกเดือนเขายังคงมารับยาต่อเนื่องตามนัดและมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น คุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยเรายังนึกภาพไม่ออกถูกไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาฟังลองลองมาฟังเรื่องเล่านะคะที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เรานึกถึงอยู่ในใจตลอดเวลานะคะว่าเรื่องราวนี้แหละมันน่าจะเป็นพลังแล้วก็เป็นจุด บันดาลเล็กๆว่ามันจะช่วยทำให้คนหนึ่งคนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาฟังฟังเรื่องราวของผู้ป่วยรายนี้กัน เรื่องราวของผู้ป่วยรายนี้ค่ะ เรื่องราวของผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วยเพศชายนะคะเขากำลังจะได้รับมอบกิจการช่วงต่อจากคุณแม่ของเขาที่ทำธุรกิจร้านอาหารแต่ในวันนี้ค่ะเขามาหาคุณหมอ เขาขาดการรักษาไปประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะ การขาดรักษาของเขาเนี่ยเราไม่รู้หรอกค่ะว่าตอนนั้นเพราะเหตุใดอะไรเป็นปัญหาที่ทำให้เขาขาดยา แต่หลังจากจิตแพทย์ค่ะได้ส่งมาให้คุยกับเภสัชกรนะคะก็เราก็ได้พยายามสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้ป่วยผู้ป่วยเริ่มไว้วางใจเราเริ่มรู้สึกเปิดใจกล้าที่จะพูดปัญหากับกับตนเองกับเภสัชค่ะว่า เขาเกิดอาการแบบนี้ขึ้น แล้วเขาไม่รู้ว่ามันเกิดจากยาหรือเปล่า เขาก็เลยลองตัดสินใจหยุดยาดู สุดท้ายเขาหยุดยาแล้วอาการนั้นมันดีขึ้น ทุกท่านอยากรู้ไหมคะว่าอาการข้างเคียงที่เขาเผชิญปัญหา และทำให้เขาต้องหยุดยามันคืออะไร อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ไหมคะ ยกมือหน่อยได้ไหมคะ โอเค จะไม่ใช่อาการข้างเคียงที่กล่าวมาเบื้องต้นเมื่อกี้ด้วย อาการข้างเคียงนี้เภสัชยังนึกไม่ถึงเลยนะคะ แล้วทุกคนก็หาปัญหานี้ไม่เจอเช่นเดียวกัน เรายังมานั่งนองนึกนึกตัวเองอยู่เลยว่า เราหาเจอเราก็เอิญก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ สุดท้ายค่ะก็คือปัญหานั้นคือเรื่องภาวะผมร่วงที่เกิดจากการใช้ยา นะคะ ผมร่วงเนี่ยเขาก็เล่าว่า เขาเนี่ยถึงกระทั่งลงทุนไปปลูกถ่ายเส้นผมเลย เพราะว่าเราไม่น่าเชื่อนะคะว่าคนหนึ่งคนเนี่ยมันทำให้การผมร่วงของเขาเนี่ยมันทำให้เขา ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เราก็ได้ให้คำปรึกษาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งการพัฒนาเขาดีขึ้น กินยาต่อเนื่องมาตามนัดนะคะ แล้วก็ ความกังวลที่มีต่อยาก็ลดลงค่ะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะ เขามา มาโดยที่ไม่ได้มีแพทย์นัดค่ะ เขาเดินมาหาเภสัชแล้วก็มาจับมือ แล้วก็บอกพี่ผักบุ้งครับ ขอผมขอขอคุยกับพี่หน่อยครับ พี่ครับ พี่ครับทำชีวิตให้ผมเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะ พี่นอกจากจะรู้ยาแล้วยังรู้ใจของผมอีกว่าผมต้องการอะไรจากการกินยานะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ พวกเราทุกคนก็คาดหวังว่าเรา อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบบริการเช่นเดียวกันนะคะ เราก็งานอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราทำแล้วมันมีความสุข มันมีความยิ่งใหญ่ที่สุดเสมออยู่แล้วนะคะ เรามองคนรอบข้างก็ได้ค่ะ ว่ามีอาการ ไม่หลับไม่นอนเดินไปเดินมาพูดจาคนเดียวหงุดหงิดฉุนเฉียวเที่ยวหวาดระแวงสามารถส่งพวกเขาเหล่านั้นเข้าสู่ระบบบริการได้ สุดท้ายนี้ค่ะ ผู้ป่วยจิตเวชรักษาได้ หากได้รับคำปรึกษาเรื่องยาและมารับยาตามนัดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ